จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อุบลราชธานีเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้ง แปด บาน อุบลราชธานีปิดแยกดงอู่ผึ้งให้ใช้เส้นทางเลี่ยงทางเบี่ยงแทน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
สวรรคตซึ่ง
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันครบรอบ สี่ ปีแห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยคณะรัฐมนตรีมีมติประกาศให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตและวันหยุดราชการเพื่อให้ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเนื้อหาเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดอุบลราชธานี สิบเอ็ด ครั้ง นิทรรศการเกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ เวทีเสวนาจากปรัชญาสู่อาชีพ นำเสนอบุคคลต้นแบบผู้นำหลักการทรงงาน และศาสตร์พระราชามาใช้กับตนเอง จนก่อให้เกิดความมั่นคงในการดำเนินชีวิต และกิจกรรมบนเวทีตลอดทั้ง สาม วัน จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรม และรับชมนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน โครงการบ้านหนองเต่า จังหวัดอุบลราชธานี พระเทพศาสนาภิบาลประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าและคณะสงฆ์ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จังหวัดอุบลราชธานีบ้านหนองเต่าตำบลหนองเต่าอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นตำบลหนองเต่าหัวหน้าส่วนราชการอำเภอตระการพืชผลและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอุบลราชธานีที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการท้องถิ่นและประชาชนได้คัดเลือกบ้านหนองเต่าตำบลหนองเต่าอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหมู่บ้านต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านหนองเต่ามีผลงานเป็นที่เชิงประจักษ์เช่นโครงการถนนสายวัฒนธรรมเศรษฐกิจพอเพียงสวนสมุนไพรโครงการสัมมาชีพการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้คนติดเตียงชมรมผู้สูงอายุเยาวชนใฝ่ธรรมโครงการงานบุญปลอดเหล้าครอบครัวศีลห้าและโรงเรียนศีลห้าโดยเกิดความร่วมมือในการขับเคลื่อนของคณะสงฆ์วัดธรรมปฏิฐารามบ้านหนองเต่าร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและประชาชนตำบลหนองเต่าส่งผลให้เกิดความสามัคคีปรองดองสงบร่มเย็นพัฒนาจนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
เจ้าวาดวัดไร่
อุบลราชธานีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้ง แปด บานตามมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานี นายเกริกชัยผ่องแผ้วปลัดจังหวัดอุบลราชธานีนายสังวาลพรหมสำลีหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนายสนองมาลัยขวัญนายอำเภอสิรินธรนายปรีดาอุ่นอุดมนายอำเภอโขงเจียมผู้แทนภาคประชาชนนายอำนวยหานปราบตัวแทนภาคประชาชนนายบุญหลายเวียงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านหัวเหวตำบลโขงเจียมอำเภอโขงเจียมร่วมเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลซึ่งคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีมีมติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินการเปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลโดยยึดหลักเกณฑ์อัตราการไหลของน้ำที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีหรือ เอ็ม เจ็ด มีอัตราการไหลมากกว่า ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือระดับน้ำโขงที่สถานีวัดน้ำห้วยสะคามที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ปัจจุบันอัตราการไหลของน้ำที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนที่ห้วยสะคามอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ทำการเปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลเพื่อลดระดับน้ำทุกๆวัน วันละ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทำการเปิดบานประตูระบายน้ำหรือแขวนบานทั้ง แปด บาน ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหากเกิดฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน จนระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดจุดสองศูนย์ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง และอัตราการไหลต่ำกว่า ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้ดำเนินการปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้ง แปด บานได้ ทั้งนี้เพื่อกักเก็บน้ำไว้อุปโภคบริโภค เพื่อเป็นการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนที่มีเรือ แพ หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ริมตลิ่ง จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมป้องกันทรัพย์สินที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการลดระดับน้ำ และเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลในครั้งนี้
นึกว่าต้องเอารถขึ้นนั่นมันโจกออกมันก็จะโจกได้วะนึกว่าจะมีเรือ
จังหวัดอุบลราชธานีประกาศปิดแยกดงอู่ผึ้งเพื่อทำการขุดเจาะเสาเข็มก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดโดยให้ประชาชนนะคะใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าซอยทางเบี่ยงรอบวงเวียนค่ะ บริษัทส.เขมราชอินดัสทรีจำกัด บริษัทผู้รับจ้างโครงการเปิดเผย โครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับแยกดงอู่ผึ้งและแยกวนารมว่า ขณะนี้การก่อสร้างโครงการกำลังดำเนินงานมาแล้วทั้งหมด สิบหก เดือน หรือคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณงาน ซึ่งสิ่งที่ได้ดำเนินงานไปแล้วในบริเวณสี่แยกวนารมคือการปิดการจราจรในบริเวณจุดก่อสร้างเพื่อขุดเจาะเสาเข็ม โดยให้ประชาชนใช้ทางเลี่ยงเข้าซอยและทางเบี่ยงรอบวงเวียน ซึ่งหลังจากมีการปิดบริเวณสี่แยกวนารมพบว่ารถของประชาชนสามารถเคลื่อนตัวได้ดี ลื่นไหล รถไม่ติดเนื่องจากไม่มีสัญญาณไฟจราจร อย่างไรก็ตามงานก่อสร้างอุโมงค์อาจมีความล่าช้ากินเวลาออกไปสักระยะ เนื่องจากปัญหาการย้ายระบบสาธารณูปโภคมีความล่าช้า ทำให้งานด้านการก่อสร้างอุโมงค์ล่าช้าตามออกไปด้วย ทั้งนี้ในส่วนของปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างโครงการขณะนี้ยังไม่พบ แต่ในส่วนการจราจรมีการเกิดอุบัติเหตุบ้างเป็นประปราย เนื่องมาจากปัญหาการเมาสุราแล้วขับ ส่วนถัดมาด้านสี่แยกดงอู่ผึ้งความก้าวหน้าโครงการขณะนี้บริษัทส.เขมราฐอินดัสทรีจำกัดได้ปิดสี่แยกดงอู่ผึ้งแล้วโดยจะขอให้ประชาชนใช้ทางเลี่ยงเข้าซอยและทางเบี่ยงรอบวงเวียนซึ่งจะมีช่องทางจราจรมาตรฐานและป้ายบอกชัดเจนมีไฟส่องสว่างยามกลางคืนพร้อมแบรีเออร์เพื่อป้องกันอันตรายระหว่างการสัญจรไปมาทั้งนี้การปิดสี่แยกดงอู่ผึ้งคาดว่าจะดีกว่าสี่แยกวนารมเพราะไม่มีปัญหาทางแคบส่วนปัญหาน้ำท่วมขังก็ได้มีการวางท่อระบายน้ำครบทุกจุดแล้วซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาทั้งในปีนี้และปีต่อไป และเพื่อความแออัดของการจราจรบริเวณทางเบี่ยงทางโครงการขอความร่วมมือให้ประชาชนหันไปใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าซอยซึ่งทางโครงการได้เตรียมทางเลี่ยงไว้ให้ทั้งหมดสามเส้นทางดังนี้ หนึ่ง ถนนแจ้งสนิทเข้าซอยบริเวณหน้าโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ สอง เส้นทางศรีสะเกษยโสธรใช้เส้นทางในชุมชนท่าบ่อ สาม เส้นทางยโสธรอำนาจเจริญใช้เส้นทางในซอยคลังอาวุธ
ช่องเม็กคัพวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบ ชิงเงินรางวัลและถ้วยรางวัลรวมกว่า ห้าหมื่น บาท แบ่งออกเป็น สี่ รุ่น รุ่นยุวชนไม่เกิน สิบสอง ปี ชายหญิง และรุ่นประชาชนทั่วไปชายหญิง นักตบลูกยางอำเภอสิรินธรพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ติดตามการแข่งขันได้ทางแฟนเพจ อุบล News ที เอช และช่อง Max New Gen เริ่มรับสมัครแล้ววันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรแกรมการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดต่อฝ่ายจัดการแข่งขันครูพรชัย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ ศูนย์ ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลค้อน้อย นางสาวพันทิพย์จันทิมาศ หัวหน้าสำนักปลัด และนางสาวนันทวรรณสุวรรณสุข ผู้ช่วยเจ้าพนักงานสาธารณสุขและทีมงาน ให้เข้าร่วมกิจกรรมการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก Big Cleaning Day ตำบลค้อน้อย ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนโนนสูง ณ บ้านโนนหล่อง หมู่ที่ สิบเอ็ด โซนโนนสูง เพื่อฉีดพ่นหมอกควันในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก และมีแผนออกฉีดพ่นหมอกควัน วันนี้เข้าฉีดพ่นณบ้านคำสว่างหมู่ที่ แปด สรุปลักษณะอากาศประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง อ่าวไทยตอนบนและภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อันหนึ่งพายุระดับสอง Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ในวันนี้ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันที่ แปด ตุลาคม โดยจะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรหมสำลี หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรและผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมดำเนินการยกบานประตูระบายน้ำเปิดเขื่อนปากมูลสุดบานทั้ง แปด บาน ตามมติที่ประชุมหารือพิจารณาเกณฑ์การเปิดปิดเขื่อนปากมูลในการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมปกครองจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมีนายเกริกชัยผ่องแผ้ว ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดเขื่อนปากมูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ป้องกันจังหวัดอุบลราชธานี ในอำเภอโขงเจียม ในอำเภอสิรินธร ตัวแทนภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นสักขีพยานและสื่อมวลชน ร่วมสัมภาษณ์ถ่ายทำข่าวณโรงไฟฟ้าเขื่อนปากมูล สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีโดยกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ เจ้าหน้าที่ปกครองระดับจังหวัดอำเภอ ผู้แทนภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองให้ใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือกัดปลา พร้อมตรวจรับรองสถานที่เล่นการพนันชนไก่ที่ขอต่ออนุญาตในพื้นที่ สาม อำเภอคือ อำเภอสำโรง อำเภอวารินชำราบ และอำเภอเขื่องในรวม สาม ราย ซึ่งคณะกรรมการได้แนะนำข้อบกพร่องที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบเพื่อให้แก้ไขปรับปรุงให้ตรงตามระเบียบต่อไป เซ็นทรัลพลาซ่าต่อยอดความสำเร็จในกินเจไม่จำเจ สองพันยี่สิบ ย้ำผู้นำ เจ Lifestyle Destination รวมทุกไลฟ์สไตล์ของการกินเจแนวใหม่ มอบประสบการณ์เจแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าทั่วประเทศ สิบห้า ตุลาคมถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับกินเจไม่จำเจ สองพันยี่สิบ เติมเต็มสีสันการกินเจให้แปลกใหม่ไปกับ เจ Lifestyle Destination รวมทุกไลฟ์สไตล์ของการกินเจแนวใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ รัฐบาลขอเชิญหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมเครื่องราชสักการะเครื่องทองน้อยตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือนตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระอาจารย์นินจารุธรรมโมวัดศรีสุทธารามกำพร้าตำบลย่าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเทศนาบรรยายตามโครงการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีคุณค่าต่อสังคมและตนเองให้แก่เด็กและเยาวชนชายประมาณ ห้าร้อย คนณ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต ห้า จังหวัดอุบลราชธานีโดยโครงการดังกล่าวเป็นการนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาบรรยายให้เด็กและเยาวชนได้รับความรู้มีความคิดสร้างสรรค์และเมื่อออกไปสู่ภายนอกสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีที่มีคุณค่าทำประโยชน์ต่อสังคมบ้านเมืองประเทศชาติได้ องค์การบริหารนักศึกษาร่วมกับกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดีจัดประกวด ยู บี อาร์ ยู Smart Freshie Boy and Girl สองพันยี่สิบ ในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสิทธิ์บุญกุลยา รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีตัวแทนนักศึกษาจาก สิบเอ็ด คณะเข้าร่วมประกวดแสดงความสามารถพิเศษ ทางด้านทักษะความรู้บุคลิกภาพ การร้องเล่นเต้นรำ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ณ หอประชุมไพรพยอม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาตามลำดับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีกำหนดเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำหนดการฝึกซ้อมระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมัน ดีเซล สิบแปด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรง และมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน สารสกัดเข้มข้นบำรุงจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่โวคาโนลดอาการเจ็บท้องประจำเดือน ช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการยุไฟ ยกกระชับมดลูกหมดปัญหาของจุดซ่อนเร้น แก้อาการของผู้หญิงวัยทอง และช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส ลดการเกิดสิวฮอร์โมน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน หนึ่งกล่องบรรจุ ห้าสิบ แคปซูล ติดต่อตัวแทนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า ปัญหาต่างๆเรื่องของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์จะหมดไป คืนความสุขให้แก่คุณและครอบครัว ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน สำหรับลูกค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านสบายดีช็อปค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ